สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนารีฟุ้งพิญโยภาพ หรือเรียกสั้นๆว่านุ้ย ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่รับจองห้องพักของศูนย์คณะพระมหาไถ่ pattaya ค่ะ เดี๋ยวตามนุ้ยไปเที่ยวชมศูนย์กันค่ะ ศูนย์พระมหาไถ่มีห้องพักที่มีหลากหลายประเภท ทั้งที่เป็นห้องธรรมดาสองเตียงและห้อง วี ไอ พี ที่มีเตียงใหญ่ เรามีห้องพักที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อสำหรับคนพิการและคนชราภาพ ดังจะเห็นได้จากขนาดของห้องพักและห้องน้ำที่กว้างขวาง สะดวกสำหรับผู้ที่นั่งรถวีลแชร์ ภายในห้องน้ำยังมีอุปกรณ์ เช่น ที่นั่งสำหรับอาบน้ำ ราวจับขึ้นชักโครก ห้องพักทั้งสองตึกได้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศทุกห้อง เครื่องทำน้ำอุ่น ทีวี ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า อินเทอร์เน็ตระบบไวเลส ที่ศูนย์ยังมีห้องอาหารสองห้องที่เปิดให้บริการอาหารทั้งสามมื้อ แบบบุฟเฟ่ต์ด้วยอาหารเลิศรส นอกจากนี้ โอกาสงานเลี้ยงสังสรรค์หรือโอกาสพิเศษอื่นๆ ยังสามารถจัดอาหารพิเศษทางข้างนอกริมสระน้ำของศูนย์ได้ด้วยค่ะ และหากท่านต้องการออกกำลังกาย ทางศูนย์ก็ยังมีสระว่ายน้ำขนาด ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เมตร บริการฟรีสำหรับผู้มาใช้บริการของศูนย์ และสระว่ายน้ำแห่งนี้ยังมีทางลาดขึ้นลง ที่อำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและคนชราด้วยค่ะ สำหรับแขกที่มาเป็นหมู่คณะ ทางศูนย์ยังมีบริการห้องประชุมใหญ่ถึงสองห้อง พร้อมให้บริการในด้านอุปกรณ์ เครื่องเสียงต่างๆ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ เครื่องเล่นวิดีโอ ตลอดจนเครื่องคอมพิวเตอร์ และอื่นๆ ไว้ให้บริการพร้อมสรรพ อีกทั้งท่านยังสามารถใช้บริเวณรอบๆศูนย์ในการทำกิจกรรมต่างๆได้ ไม่ว่าจะใช้เป็นจุดนัดพบ หรือที่จัดประชุมกลุ่มย่อย และกิจกรรม Walk Rally เป็นต้น นอกจากนี้ศูนย์ยังมีวัดน้อยพระมหาไถ่ pattaya ซึ่งเป็นวัดคาทอลิกแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่สร้างตามสถาปัตยกรรมโบสถ์ของพุทธศาสนา ภายนอกจะดูเหมือนโบสถ์ของวัดพุทธโดยทั่วไป แต่ภายในจะมีพระแท่นใหญ่ เป็นรูปพานทอง เพื่อประกอบพิธีกรรมบูชามิสซา ฝาผนังของวัดมีการวาดสีตามศิลปะแบบไทยๆ เป็นรูปชีวประวัติขององค์พระเยซูเจ้า และคตินิทานคำสอนของพระองค์ วัดน้อยแห่งนี้จึงมีความเป็นเอกลักษณ์และทรงคุณค่าในทางศาสนา ที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย เปิดบริการสำหรับทุกท่านที่มาใช้บริการศูนย์พระมหาไถ่ เพื่อทำพิธีกรรมทางคริสตศาสนา หรือจะเข้ามาเยี่ยมชมและสวดภาวนาก็ได้ตามสะดวกค่ะ ในบริเวณใกล้ๆศูนย์ ยังมีโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ pattaya ซึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับผู้พิการ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่เป็นศูนย์สำหรับเด็กด้อยโอกาสในเมือง pattaya โดยท่านสามารถไปเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ผู้พิการ และบรรดาเด็กๆได้เสมอค่ะ และสำหรับที่เนยพาชมมาทั้งหมดนั้น คงจะพอทำให้ท่านอยากมาสัมผัสกับบรรยากาศ ความสงบร่มรื่น ที่เหมาะสมต่อการเข้าเงียบ อบรม สัมมนา ฟื้นฟูจิตใจ และพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ